ตัวนี้ซื้อมาใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สั่งมาจาก Lazada ครับ ถ้าใบพัดใหญ่ๆแบบนี้นะครับการดูดน้ำจะดีครับ เดินทางต่อครับเดินทางไปดูปลายทางนะครับ ชมบักแตงโมของเราด้วยนะครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็พาเข้าสวนเช่นเดิมนะครับ นี่ครับเราได้อุปกรณ์เกี่ยวกับสวนมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกันนะครับ ก็เป็นปั๊มน้ำครับท่านผู้ชมครับปั๊มน้ำของยี่ห้อ MITSUROMAR นะครับนี่ครับดูยี่ห้อกันนะครับ นี่ครับอ่านว่า MITSUROMAR นะครับตัวนี้เป็น สองแรงสองนิ้วนะครับ ใช้ปั๊มน้ำครับใช้ดูดน้ำนู่นครับ วันนี้เราจะทดสอบกันนะครับเพิ่งติดตั้งแล้วเสร็จ ตะกี้นี้นะครับ นี่ครับดูระยะส่งนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรเลยครับท่านผู้ชมครับระยะส่งของปั๊มน้ำตัวนี้จะไหวไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลายทางนะครับว่า จะออกดีไหมนะครับน้ำครับน้ำจะพุ่งแรงไหมนะครับ นี่ดูระยะดูดครับ นี่ครับระยะดูด นี่ครับดูดจากสระของเราเลยครับที่ขุด เสร็จตอนเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วนะครับ นี่ครับน้ำก็เต็มนะครับจากหัวกะโหลกขึ้นมาหาปั๊มก็ประมาณเจ็ดเมตรนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ซื้อมาใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สั่งมาจาก Lazada ครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทพร้อมค่าส่งอะไรหมดทุกอย่างนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สั่งได้นะครับ เขามีรับประกันให้นะครับ มีรับประกันให้ ของ MITSUROMAR นะครับ ดูโค้ดดูรหัสดู โหมดได้นะครับ เป็นสองแรงสองนิ้วนะครับนี่ครับ สองแรงสองนิ้ว เราซื้อมาครั้งก่อนหนึ่งตัวแล้วนะครับเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับใช้อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ แต่วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูว่าสองแรงสองนิ้วของ MITSUROMAR ตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ระยะการดูดน้ำก็ประมาณ เจ็ดเมตรแปดเมตรนี่แหละครับ ดูดน้ำขึ้นมา แล้วระยะส่งครับท่านผู้ชมดูครับ ไกลเกินนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรนั่นแหละครับ นี่ครับจาก ปั๊มไปหาปลายทางนะครับ เราสูบเสนาของเรานะครับปั๊มน้ำเสนาของเราไอ้บักแตงโมก็ ออกลูกออกผลแล้วนะครับ บักแตงโมเราก็สูบอีกที่หนึ่งนะครับ เรามีปั๊มด้วยกันสามสี่ สี่ตัวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับฟังเสียงครับฟังเสียงดู เสียงวิ่งเงียบนะครับ ธรรมดาครับใหม่ๆก็เงียบแบบนี้แหละนานๆไปก็จะมีเสียง สวาสวาสวาขึ้นมาแล้วนะครับ เอาไปดูครับไปเดินดูนะครับเดินดูตาม ท่อส่งนะครับ ท่อส่งท่อออกนี่แหละครับ ส่งจากปั๊มตัวนี้แหละครับ ว่าปลายท่อจะแรงไหมนะครับ ดูใบพัดครับท่านผู้ชมครับใบพัดใหญ่ครับ ถ้าใบพัดใหญ่ๆแบบนี้นะครับการดูดน้ำจะดีครับเอาเดินทางครับเดินทาง เดินทางไปดูว่า จะ ปลายทางเป็นยังไงนะครับนี่ครับเราเพิ่งติดตั้งเสร็จตะกี้นะครับ นี่ต้องเอาสายยางมาพันแล้วครับ ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนเดี๋ยวกล้องจะเปียกเอาละ เราใช้สกรูน็อต เกลียวปล่อยยิงนะครับใช้สว่านเจาะเข้าไป นะครับแล้วก็เวลาเราจะรื้อก็ถอดง่ายรื้อง่ายนะครับ เดินทางต่อครับเดินทางไปดูปลายทางนะครับ ชมบักแตงโมของเราด้วยนะครับนี่ บักแตงโมก็โตแล้วใหญ่แล้วนะครับเริ่มออกลูกนะครับ ประมาณกลางเดือนกรกฎานี่ ได้ลุยกันแน่ไอ้บักแตงโมนี่นะ ได้ลุยเก็บกันแน่นี่ครับเพิ่งออกเพิ่งเด็ดออกนะครับบักแตงโม เด็ดลูกต้นๆออก จากจากท่อใหญ่ตรงนู้นโทษมาครับโทษมาเป็นสองนิ้วแล้วนะครับ นี่ครับ โทษมาเป็นสองนิ้ว นี่ครับดูสายไฟของเรา สายไฟของเราก็ใช้เต็มอัตรานะครับ ใช้เฉพาะของเขาเลยนะครับเครื่องเดียวปั๊มเดียวอันเดียวเลยนะครับ ใช้เป็นสายคู่ดำเลยนะครับสายมาตรฐาน แต่ตัวนี้เราจะต้องใส่ ท่อพักอากาศนะครับวันนี้เรายังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวเราดูปลายทางก่อนนะครับ ถ้าปลายทางยังไม่แรงเราต้องใส่ท่อพักอากาศนะครับ ก็จะเป็นการทดแรงปั๊มได้ขึ้นเยอะนะครับ ปั๊มก็จะทำงานเบาขึ้นนะครับเวลาเราใส่ท่อพักอากาศระหว่างทางนะครับ ตัวนี้สองร้อยเมตรนะครับ สองร้อยเมตรเราไม่ได้ใส่สักที่เลยนะครับ ความจริงห้าสิบเมตรต้องใส่ที่หนึ่งนะครับท่อพักอากาศของนี่ดูครับ นี่ครับ ลิบตาเลยนะครับนี่ครับ วันนี้ก็มืดฝนนะครับ อีกตัวหนึ่งเราใช้ตรงโน้นนะครับอีกตัวหนึ่งเราใช้ตรงโน้น อ่าตรงนี้ก็รอนิดหน่อย เอาเดินทางต่อครับเดินทางต่อ ดูปลายทางว่าจะเป็นยังไง จะออกดีไหมแรงไหมนะครับ บักแตงโมไอ้บักแตงโม กลางเดือนหน้าได้ลุยกันแน่นะครับบักแตงโมเอ้ยใจเย็น นี่ครับ ตัวนี้เป็น ลำไย ปีนี้ดกดีครับ ลำไยของเราก็ดกดี นี่ครับ ก็จะได้ลุยกันแล้วนะครับนี่ เราไปดูครับปลายทางของเราจะเป็นยังไง สูบขึ้นมานะครับปั๊มขึ้นมาก็ถือว่าไกลแต่ก็ขึ้นเนินครับ ขึ้นเนินลงเนินนะครับ ครับใกล้ถึงปลายทางแล้วครับน้ำก็ไหลออกเป็นที่เป็นที่นะครับ กว่าถึงปลายทางก็คงเหลือนิดเดียวนะครับแต่เราดูแรงดันนะครับว่า จาก ปั๊มสองนิ้วสองแรง ปล่อยออกมาสองนิ้วสองร้อยเมตรนะครับว่าแรงดันดีไหม เรามีสองตัวนะครับ นะครับเราไปดูปลายทางว่า แรงดันจะดีไหมนะครับ นะครับปลายทางของ สองแรงสองนิ้วนะครับจาก ส่งมาสองร้อยเมตรนะครับนี่ครับ นะครับเอามาลอดท่อตรงนั้นนะครับ แต่ที่คุณพ่อจะต่อตรงนี้ก็ เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เราจะต่อสามนิ้วออกเลย เอาละน้ำจะพุ่งมาแล้ว นะครับนั้นอีกอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้เรามาดูแรงดันตัวนี้ก่อนนะครับนี่ครับ แรงดันของสอง ร้อยเมตร สองนิ้วสองแรงนะครับนี่ครับแรงดันของก็ได้ของเขาได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าส่งไกลมากครับ เราไม่ได้ใส่ท่อพักอากาศด้วยนะครับ ถ้าใส่ท่อพักอากาศก็ ปั๊มก็คงทำงานไม่เยอะทำงานไม่หนักนะครับก็แรงดันน้ำก็จะดีดีกว่านี้นะครับ นะครับปลายทางของเขาได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าส่งไกลถึงสองร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า ไกลเกินนะครับสองร้อยเมตรนี่ครับสำหรับปั๊มตัวเล็กๆนะครับปั๊มน้ำตัวเล็กๆสองแรงสองนิ้วนี่นะครับ จะลองดูความทนนะครับ จะลองดูความทนดูนะครับ ตัวนี้ก็มา แนะนำนะครับเพราะว่าราคาประมาณ ไม่เกิน สามพัน นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนี่นะครับ ก็น่าซื้อน่าใช้นะครับ ถ้าใช้ให้ถูกวิธีถ้าใช้ ให้เป็นก็คุ้มค่าครับ กับการปั๊มน้ำสูบน้ำนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับถึงฤดูทำนาแล้วนะครับ ก็จะเข้าช่วงทำนาก็คงจะมีคลิป ทำนาดำนา อุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ โอ้